เจ๊รู้แล้วอ่ะเจ๊เหยียบไว้เลยนะ
เหยียบให้มิดเลยแก
มันท้องกับเด็กบาร์โฮส
แต่ถ้าแกรู้แล้วอ่ะแกต้องเหยียบไว้เลยนะ
ไอ้บี เจ๊ ขออะไรเย็นๆมากระแทกปากหนูสิ
เย็นๆเหรอ แป๊บนึงนะ อ่ะ น้ำดื่มเย็นๆ เป็นอะไรกีวี่ทำหน้าอย่างกับมีคนตาย
เจ๊ ไม่ตายก็เหมือนตายอะตอนเนี้ย
มีอะไร ไหนเล่ามาสิ
คือ เล่าไม่ได้หรอกเจ๊ เรื่องคอขาดบาดตายแบบเนี้ย
เอา แกก็เล่ามาสิ ทำไม แกกลัวฉันบอกคนอื่นหรือไง แกเห็นฉันปากสว่างขนาดนั้นเลยเหรอกีวี่ เรามาเร็ว
เจ๊ เจ๊จะไม่เล่าให้คนอื่นฟังจริงใช่ไหม
เออ แกเชื่อฉัน
เจ๊รู้แล้วอ่ะเจ๊เหยียบไว้เลยนะ
เหยียบให้มิดเลยแก
แน่นะเจ๊
แน่
คือ
อะไรล่ะ
เพื่อนฉันนะเจ๊ เบียร์ เจ๊รู้จักมันใช่ไหม
บี
บีที่เป็นนักแสดง pakbungfilm มาเจ๊ คือ
บี อ๋อ บีที่อวบๆขาวๆนั่นใช่ไหม
ใช่เจ๊ใช่
มันทำไมอ่ะ
คือบีมันท้องอะเจ๊
นึกว่าเรื่องอะไร กีวี่ สมัยเนี้ย คนท้องคนหนุ่มคนสาวอ่ะก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เรื่องปกติ โอ้เครียดอะไรแก
เจ๊ ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวปกติอะ ฉันก็คงไม่ห่วงขนาดนี้หรอก แต่เนี่ย มันท้องกับเด็กบาร์โฮส
เด็กบาร์โฮส
แถม มันยังไม่รู้อีกอะว่าใครเป็นพ่อของเด็กอะ
ไม่รู้อีกว่าใครเป็นพ่อของเด็ก ให้ทำยังไงล่ะเนี่ยกีวี่
หนูก็ไม่รู้อะเจ๊ สงสัยอะคงได้ช่วยมันเลี้ยงลูกอะเจ๊
ตายตายจะเป็นลม
โอ๊ยเจ๊ ทำไงดีอะ โอ๊ยหนูเครียดมากเลยอะ
เจ๊ไก่
เอาวิว
สั่งยำหน่อยเจ๊
เอายำอะไรล่ะ
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
สั่งมาก่อน
เอายำปูม้า
หมด
โอ๊ยจะให้ฉันเลือกทำไมเนี่ยเอายำทะเลรวมอะ
โอเค
ไปทำสิ
วิว เซมเรื่องจะเล่า
เรื่องอะไรเจ๊ เอาพูดมา พูดมาเถอะเจ๊
เจ๊อยากเล่านะแต่แบบ
เจ๊ พูดมาฉันอยากรู้แล้วเนี่ยเร็วๆ
แต่ถ้าแกรู้แล้วอ่ะแกต้องเหยียบไว้เลยนะ
เหยียบเลยเหรอ เอออ่ะนี่ฉันเหยียบแล้วอ่ะมาเล่าเลย
มิดเลยนะแก
สุดแล้วเนี่ย อะไรเจ๊มาเลย โอ๊ยไม่มีใครหรอก
ไอบีอะแก ไอบีนักแสดง Pakbung Films อะ
ไอบี
แกรู้จักไหม
เออรู้จักเจ๊มันอยู่ข้างบ้านฉันทำไมอะ
มันท้อง
มันท้อง เฮ้ย แล้วมันท้องกับใครเจ๊
มันท้องกับเด็กบาร์โฮส ไม่รู้ด้วยนะว่าใครเป็นพ่อ
ท้องกับเด็กบาร์โฮส โอ้ตายตายตาย
แต่แกอย่าบอกใครนะ
เออเจ๊ฉันไม่บอกใครหรอกเรื่องแบบเนี้ย ฉันสงสารมันอะ ทำอะไรไม่รู้จักคิด ฉันกลับก่อนแล้วกัน
เอ้า ไปไหนล่ะ
จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
แล้วยำฉันล่ะ
เออ ไปทำสิโอ
นั่งลงตอนนี้ก่อน้แป๊บหนึ่ง
ย ไปทำมาเจ๊ น้องวิว
สวัสดีค่ะพี่แจง
สวัสดีจ้า ไปไหนมาเนี่ย
เออเพิ่งเลิกงานค่ะพี่แจงเพิ่งเลิกงานมาเลย
แล้วนี่ ซื้ออะไรมา
อ๋อ ข้าวเย็นค่ะซื้อกับข้าวเย็นมา
บีไม่อยู่
อ๋อ บีไม่อยู่ ค่ะค่ะบีไม่อยู่ พี่แจงคะคือว่าหนู
มีอะไรหรือเปล่า
เออคือ
แจกซองผ้าป่าเหรอเอามาสิมา
เปล่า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 ค่ะไม่ใช่ค่ะ คือว่า
น้องวิวอ่ะเข้ามาคุยในบ้านก่อนข้างนอกมันร้อน มา
จะดีเหรอคะพี่แจง
ดีสิมาแล้วมา ประตูไม่ได้ล็อกเข้ามาเลย
ค่ะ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 
มามามาน้องวิวนี่นั่งเลยนั่งเลย
ขออนุญาตนะคะพี่แจง
จ้า ไหน มีเรื่องอะไรอ่ะ พูดมาสิ
คือว่า
อะไรน้องวิว
จะ
พูดมาเลยจ้า นี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องดีเรื่องไม่ดี น้องวิวอ่ะ บอกพี่ได้ทุกเรื่องเลยนะ
ค่ะเรื่องเนี้ยค่ะ มันเกี่ยวกับพี่แจงโดยตรง หนูก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่าดีไหม
น้องวิว น้องวิวอ่ะ สบายใจได้เลยนะ พี่อ่ะ ไม่ใช่คนไม่ดี พี่เข้าวัดตลอด ถือศีล ปฏิบัติธรรม นี่ พี่อ่ะ ถือศีลห้าด้วยนะ มา
โอเคค่ะ
เรามาอาราธนาศีลห้าไปด้วยกันโอเค มะยังพันเต วิสุงวิสุง
เอ สาธุค่ะพี่แจง เราก็ได้ค่ะ พี่แจงจะไม่โกรธแน่ใช่ไหมคะ
ไม่โกรธจ้ะ
ต่อให้เป็นเรื่องไม่ดีพี่แจงก็จะไม่โกรธใช่ไหมคะ
ไม่โกรธหรอกจ้า
โอเคค่ะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะพี่แจง หนูไปร้านพี่ไก่มา แล้ว เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ไอ้บี
พี่แจงไหนพี่แจงบอกว่าจะไม่โกรธไงคะ แม่ลูกเคลียร์กันเองนะคะขอตัวแล้วค่ะ
มันซ่อนที่ตกคำไว้ไหน ไหนวะ เฮ้ย ไหนเนี่ย ไหนของมันวะ เฮ้ย นี่นั่งตัวนี้มา มานี่โอ๊ยโอ๊ยแม่อะไรเนี่ยนี่แกท้องเหรอ ทำไมแกไม่รู้จักจะป้องกันฮะ ปล่อยให้ท้องได้ยังไง แกนี่มัน แม่เดี๋ยวนะ ลูกแล้ว นี่ แกฉลาดไม่ได้ครึ่งฉันเลยนะ
โอ๊ยแม่
โอ๊ยเหนื่อย
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยแม่ โอ๊ย
ท้องเงินเหรอ กีวี ฮัลโหลกีวี กีวี แกบอกแม่ฉันเหรอว่าฉันท้องอะ
เปล่านะแกฉันไม่ได้บอกแม่แกนะเว้ย
แกไม่ได้บอกแม่ฉัน แล้วแม่ฉันรู้ได้ไง แกรู้ไหม แม่ฉันอะ ซ้อมฉันเกือบตาย นี่แกบอกใครกิเว่ แก ฉันบอกแค่เจ๊ไก่คนเดียวอะแก เจ๊ไก่ แกรู้ไหม แกบอกอีเจ๊ไก่อะ เท่ากับแกบอกคนทั้งโลกเลยนะ เฮ้ยกีวี่แกนี่มันโง่จริงๆเลยอะ แกนี่ ต่อไปอะ แกอย่ามาเป็นเพื่อนกับฉันเลยฉันไม่น่าคบแกเลยกีวี่ บี ฉันขอโทษแกฉันขอโทษ บี อีเจ๊ไก่ เจ๊ ฉันบอกเจ๊แล้วไม่ใช่หรอว่าให้รู้แล้วอ่ะก็เหยียบเอาไว้ เนี่ยเจ๊ปากสว่างจริงๆเลยอ่ะ จนตอนเนี้ยบีอ่ะมันเลิกคบกับหนูแล้วเจ๊ เป็นเพราะเจ๊คนเดียวเลยอ่ะ คอยดูนะเจ๊ หนูจะไม่มาร้านเจ๊อีก เจ๊
บี
แกใช่ไหม เที่ยวเรื่องของฉันไปเมาอ่ะ นี่รู้ไหม ว่าคนเขาแชร์เรื่องของฉันเต็มเฟซไปหมดแล้วอ่ะ ฉันเสียหายนะรู้ไหม ไม่รู้แหละ ฉันจะฟ้องเจ๊
ฟ้อง
เจ๊ไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะแล้วเจ๊ไปพูดได้ยังไงอ่ะ เจ๊รู้ไหม ว่าตอนเนี้ย ฉันโดนยกเลิกงานไปหมดแล้วอะ เพราะเรื่องบ้าบอพวกเนี้ย เฟิร์น ฉันท้องว่ะแก เฮ้ย หนุ่มบาร์โฮสไงคืนนั้นอะ ไม่รู้ คนไหนไม่รู้ โอ๊ย ก็นี่ไง ฉันถึงได้มาปรึกษาแกเนี่ย เอาไงดีอะเฟิร์น cut โอเค เฮ้ย บทท้องกับหนุ่มบาร์โฮส คนดูเขาจะอินไหมอะ เอาไงดีอะ กีวี่ กีวี่กีวี่ กีวี่ วันนี้แกว่างไหมอะ ว่างเหรอ แก ช่วยมาหาฉันที่บ้านหน่อยได้ไหม อืม คือ ฉันมีเรื่องอยากปรึกษาแกอะ เออ แกรีบมานะ เออ
บี แกเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าอะแก
กีวี่ คือ ฉันมีเรื่องอยากปรึกษาแกอะ
บี แก แกเป็นอะไรหรือเปล่าอะ แกน่าเครียดมากเลยอะ
กีวี่ แกเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันน่ะ คือ ฉันท้องอะกีวี่
แกท้อง
กีวี่เบาๆ เดี๋ยวแม่ฉันได้ยิน
แก แล้วแกท้องกับใครอ่ะ
ก็ ท้องกับหนุ่มบาร์โฮสไงล่ะ
แป๊บนึงนะแก แป๊บนึงนะ พี่ตา ค่ะพี่ตา ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวกิวี่จะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ บี แกอย่าเพิ่งเครียดนะ เดี๋ยวฉันกลับมา โอเคนะ ค่ะพี่ตา
เดี๋ยว
ค่ะกิวี่กำลังไปแล้วค่ะ
กีวี่ กีวี่เดี๋ยวก่อน ฉันยังซ้อมบทไม่เสร็จเลยอะ จะรู้ไหมว่าอินหรือไม่อินน่ะ โอ้ รีบไปซะละกีวี่
บี บีฉันขอโทษ ฉันไม่รู้จริงๆ อย่าฟ้องฉันนะ นะบีนะ อย่าฟ้องฉันนะ
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ต่อไปอ่ะ ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก แล้วรู้ไหม ว่าปากเจ๊อ่ะมันพาจน
ฟ้อง